ถึงพึ่มมาฝนก็มาครับโอ้โห
ครับผม
ก็ช่วงนี้เขาเรียกว่าเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ทั้งมวยหรือว่าแฟนมวยในรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะเบรกที่2นะครับเป็นเรื่องราวของไฮไลท์มวยไทยวันนี้
อ่า
วันจันทร์ครับไปที่ราชดำเนินครับในศึกเพชรเจ้าพระยาของเสี่ยยูริสุวิทย์โกยยงครับ3คู่ครับ ค้ำรองเอกจัดให้แล้วครับพร้อมแล้วลุยเลย
ไฮไลท์มวยไทย สนับสนุนโดย เวทีมวยราชดำเนิน
นี่เป็นการล้างตาของน้ำเพชรสอทานทิพย์นะครับกับทะเลโหดไทเกอร์มวยไทย
ครับผม
หลังจากที่ในอดีตนั้นมุมแดงนี่ครับอดีตแชมป์เคยชนะคะแนนมา
คู่นี้เจอกันในพิกัดเนี่ยทางฝ่ายแดงน้ำเพชรต่อให้2ปอนด์นะครับ 110ปอนด์ 112กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ
110 112ครับผม ครับ นี่เป็นอาจารย์สอนอยู่ ที่นครสวรรค์นะครับ
ครับ
ก็มารับชอบด้วยครับ สาวฟอร์มของน้ำเพชรนะครับอดีตแชมป์105 ปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับก็ชนะเพชรวินิตสเกจิตชัยเสมอกับคมเพชรเกตวอลซีแล้วก็ชนะทะเลโหดนะครับเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนทะเลโหดนะครับแพ้จูล่งเอกบางไทรแล้วก็มาชนะจูมงเอกบางไทร แพ้น้ำเพชรสอททิพย์นะครับแล้วก็ไปชนะอังกอร์แสนพลังชัยที่ภูเก็ต มาแทนนะครับ ฉะนั้นความเชื่อถือการเตรียมตัวอยู่ที่มุมแดง
ครับ
สองยกเป็นไงราคา
2ยกนี้น้ำเพชรครับมุมแดงครับ เป็นต่ออยู่ 2-1 เลยครับ
ต่อตามเชิงต่อตามฟอร์มนะ
ครับ
เพราะว่าเคยชนะมา กระดูกกระเดี่ยวก็ต้องไม่ต้องห่วงนะขัดมันทั้งคู่อ่ะ ยับโอ้ยวางขวาเวืดโดนทีคืนทะเลโหดพยายามคุมจังหวะ
โอ้โห
โดนหมัดขวา
ดูครับประกบ
ดันเสียบเข้าไปครับน้ำเพชร
คือดูท่าทางเหมือนจะยึกยักมากไปหน่อยนะครับทะเลโหด
อ้าวยังโต้ได้โต้ได้หาเหลี่ยม พยายามเปิดเกมเข้าหาครับน้ำเพชร เกมมันยังไม่ค่อยสนุกนะ
ครับ
ชิงจังหวะกันซะมากกว่า
โอ้แต่ตัดล่างไปครับจังหวะนี้ทะเลโหด ลุกขึ้นมาโอ้ก็
ซ้ายน้ำเพชร หมดยกที่3ครับสถานการณ์น้ำเพชรก็ยังดูดีกว่านะ
ดูดีกว่าครับเป็นต่ออยู่ 5-2 ครับ
ครับ นี่ครับเจ้าของรายการวันนี้ครับเสี่ยยูริ คุยกับปานปีศาจอยู่
เริ่มต้นยกที่
ยก
4ครับ ก็ขยับเดินเหมือนเดิมครับน้ำเพชร
เปิดเกม น้ำเพชร
โอ้วางแข้งขวาหลุดไปมีหมัดด้วยนะครับทำได้ดีครับ
ข้างหลังของทะเลโหดนี่ไปทับหนังสือพิมพ์มาหรือเปล่าหรือยังไง สักยันต์ครับ ความอยู่ภูเก็ต
สักยันเนี่ยเขาบอกว่า แกร่ง
เหนียวเหนียวเหนียว
วิชาดีเหนียว
เหนียวเพื่อนยืมตังค์ไม่เคยให้
<laughs> โอ้ไม่ใช่ว่าเหนียวโดนอาวุธแล้วเหนียวไม่โอ้โห
ก็ของนายครับไล่ตีไปน้ำเพชร ซ้อมอยู่กับราชนนท์นะไฟเนี่ย
การ
น้ำเพชรไปซ้อมอยู่ราชนนท์
ใช่ครับ การเตรียมตัวนี่ดีกว่าเยอะครับ
ครับ
ต่อ2 ปอนด์นี่ไม่เป็นผลดูประกบวงในนี่ก็เห็นเลยว่า
แต่ราคาก็รอทางด้านของเทเลโหดนั้นจนทำไม่ได้อะ
รูปร่างนี่
โอ้ยตัดปักศอกเขาไว้ไม่เป็นไรเสียบ
คือ
อุ้ยรู้วืดโดนนี่แหละแข้งขวา
โดนแล้วค่อนข้างจะทนได้กว่าครับ
ครับ
น้ำเพชรอุดเอาแล้วครับฝั่งหน้าแทงเข้าไปโอ้โห ดูครับทีต่อทีนี่ต่างกันเยอะครับอาวุธ นี่ท่านรองก็รอเฮอยู่นะครับฟังเสียงดูดีๆนี่ รอเฮจะไม่เดิน
นี่ ก็ถือว่า ใช้เหลี่ยมนะ น้ำเพชรโดนแต่ก็พยายามเก็บอาการไม่รีบโดนหมัด เสียบ นี่ได้เหลี่ยมเททิ้งไป
โอ้โห จังหวะนี้ทำได้ดีครับน้ำเพชร
ชักช้าชักช้าฮะเฉลยอ่อนลำตัวขวามาเอ้าไปยก ยังไง ไม่ต่อเนื่องไม่ปฏิปต่อ
แล้วดูน้ำเพชรครับ
หมดยกที่4ราคาก็ไปแล้วมีเสียงของราคานิดนึงประมาณ671ใช่ไหม
ครับผม 6-1
6 อยู่ที่น้ำเพชรครับยกนี้ก็คือมวยเนี่ยเก๋าแบบนี้เนี่ยมันนำแล้วมันสบายใจอ่ะโอ้ยเตะล้มไม่ไงประสานแข้งล้มแล้วยุ่งเลยทีนี้
โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วทีนี้ครับ
จากแพ้น้อยๆนี่ก็กลายเป็นแพ้เยอะครับ
เราต้องเร่งครับสถานการณ์เร่งให้เดินเร่งเข้ามา
ใช่
ทะเลโหด โอ้แต่เตะไปนี่ก็มีโต้ตลอดครับน้ำเพชรโอ้ยซ้าย
อุ้ย
จะเข้าไปต่อยดิต่อยไม่โดนเอาของมันไงวงใน ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับทะเลโหด
ไล่ไม่ทันแล้วครับ มวยพอแพ้เนี่ย มันทำไงก็ไม่ดีครับท่านผู้ชมนะครับ ยิ่งเดินก็ยิ่งมั่วหมัดที่เคยต่อยได้ก็ไม่ได้ครับ แล้วไปดันหน้าเขานี่จบเลยครับเรียบร้อยนะเป็นกระชกสบายครับเคยแย่ยับมาไว้ โอ้สับศอกเอาต้องกอดไว้ก่อนแล้วเททิ้งลงไป
โอ้โห
จบครับ น้ำเพชรกำลังจะเป็นผู้ชนะครับ
ไม่ค่อย
ย้ำแค้น
อยากจะลุกเลยนะครับ
ใช่ ครบยกครับก็ชนะคะแนนไปแบบขาดลอยม้วนเดียวจบครับ กรรมการไพฑูรย์รวมคะแนนครับ ไม่มีปัญหาชนะคะแนนย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นคู่ค้ำครับ มาดูคู่รองเดี๋ยวมาดูคู่รองโอเคเพชรเจ้าพระยาเจอกับทีเด็ดศิษย์จ่ากุ้งครับ เนื้อตัวดีนะช่วงหลังนี่ครับมาแล้วครับคู่รอง น้ำ โอเคกับทีเด็ดเจอกันเท่าไหร่126 ปอนด์
ครับผมร้อยทางด้านโอเคเนี่ยต่อให้2 ปอนด์126 ปอนด์128 ปอนด์
ครับ
คู่นี้ กรรมการชุมพลอินทยศครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
โอเคเนี่ย3ไฟก็แพ้น็อกนะครับนาคาแก้วสมิธยกที่4แล้วก็มาชนะมังกรทองภูเก็ตเกียรติธนโชตินะครับก่อนจะมาแพ้คะแนนเดชกมลหิมาลัยยิมครับขณะที่ทีเด็ดศิษย์จากกุ้งครับชนะยอดทวีปุ๋ยตราหนูแดงชนะวันมาริโอแก้วสมิธที่ช่อง9นะครับแล้วก็มาชนะกวางทองลูกเพชรน้อยครับ
ครับ
ที่ราชดำเนินนะครับ ก็ เมื่อปีที่แล้วกลายเป็นทีเข็ดครับพลิกแพ้ตลอดแต่ปีนี้ดีขึ้นนะ3ไฟชนะรวดครับ
ครับผม
ได้ใหญ่วันนี้ได้ใหญ่ครับทีเด่น
ได้ใหญ่ครับ2 ปอนด์แล้วดูครับร้องหมด2ยกนี่สถานการณ์เนี่ยอยู่ที่ทีเด็ดครับเป็นต่ออยู่เล็กน้อย 19
ครับโอ้โดนหักเหลี่ยมครับ โอเคหรือชื่อเดิมก็ทหารเอกต่อศิลาชัยนั่นเองครับ
ครับ
เก๋าไม่เก๋าดูทรงผมดูศีรษะครับ
<laughs>
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เอาแล้วครับ แต่ก็ยัง วงในครับชิงจังหวะกัน
เสียบตัวใหญ่นะทีเด็ด
ตัวใหญ่เดี๋ยวพอเวลาออกอาวุธเนี่ยเห็นชัดนะครับ
ครับ จะไล่มันไล่ไม่ทันดูคล้องแขนเกี่ยวปิด แทง ดูครับ
โอ้หักไม่ล้ม
จะดัดหลังก็กรรมการต้องแยกไว้ก่อน
<laughs>
บอกว่าเร็วๆหน่อย เห็นไหมครับรูปร่างใหญ่มาก และเซียนมวยก็เชื่อนะว่าน่าจะเอาอยู่เล่นมุมอะไรมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า
ใช่ครับ
นายนี่แกก็นวเนียคอยเหน็บคอยเด้งตีไปเรื่อย กรรมการชุมพลแยกออกมา
สาดแข้งขวาครับโอเค แต่
3 ยกครับเกมพี่ครับได้ปลายยกครับกลับมาอยู่ที่ ฐานเอกหรือว่าโอเคครับเสมอฐานเอกหรือว่าโอเคยกสี่
ครับผม ยกที่4ครับออกมาเร่งครับทางด้านทีเด็ดครับ3ยก3ฟอร์มหลังนี่ชนะมาตลอดนะครับ
ใช่
ฟอร์มดีแล้วได้ใหญ่ครับไฟนี้
พยายามจะคีบตีครับ วางขวา โอเคเสียบขึ้นไปทีเด็ด
ทีเด็ดแล้วดูครับล็อก
คีบจับโอ้
แทงโอ้โห
ย
มีอีกทีไหมโอ้โหนี่
เดี๋ยวหาจังหวะก่อน โอเคไล่แขนคล้องจับ
โอ้โหนี่
อุ้ยนี่นะนี่นะ ยัดไส้เข้าไป
โอเคคืนมาครับโอเค
อ้าวทีต่อทีดูครับท่านผู้ชมว่าใครจะดีกว่ากัน
โอ้แต่ดูไล่แขนนี่ทีเด็ดทำได้ดีครับ
ครับ
แล้วดันไปข้างเชือก เอาแล้วครับเริ่มที่จะปั่นปวดแล้วตอนนี้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วดูครับไล่แขนได้เปรียบ ขึ้นคอขึ้นไม่ได้ก็แทงครับ
เสียบโอ้ ความจริงเนี่ย โอเคเนี่ยต่อยขีดแขนไปสู้เข่าไม่ได้มันตัวเล็กต้องต่อยหมัด
ครับ
แล้วเนี่ยพอจะมากระตุกล้มได้ก็จริง เสียแรงนะคนหักเสียแรงเหมือนกันนะแม้ว่าจะได้อาการมวยแต่แบบ ตัวเล็กอ่ะกระตุกตัวใหญ่ล้ม
เราดูครับโดนคืนครับทีเด็ด
เด้งตีไป
นี่ตี โอเคนี่ก็มีเถียงนะ
เสียบ มีเถียงมีเถียง
เด้งเด้งเด้งครับโอเคโอ้โหยัดมาโอ้โหแต่โดนยัดคืนนี่ ได้ไม่คุ้มเสียครับ
ใช่
โอเคจะหัก
แล้ว
ไม่ล้มอีก
หักไม่ลง
ต้องเร่งต้องขยันมากกว่านี้ครับ
เตะขวาต่อยท้องได้แต่ครับเนี่ยชุดเดียว ติดบังอีก แล้วถึงตัวไปไงทีเด็ด
โอ้โห
ลากมากระแทกกระทุ้งเข้าไป
แล้วดูแบบเสียบแล้วคาไว้
เนี่ยจังหวะแทงมันเห็นชัดนะครับ ทำไงครับ
ชักจะอ่อนๆลงเหมือนกันครับโอเค
หมดยกที่สี่ครับ แหมตัวเองเป็นรองเขาจะไปเรียกเรตติ้งอีกมาโธ่
<laughs> หมด
สี่ยกเป็นไงล่ะคะ
สยกเนี่ยพลิกไปอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินอีกแล้วครับเป็นต่ออยู่ 5-2 ครับ
ครับ ต่อจะหักเขาตัวเองอยู่ข้างบนอ้าวเร่งหน่อยโอเค เตะขวา ลัดเอครับทีเด็ดประคองเกมไปเรื่อย เนี่ย ไปแลกเข่าเขาทำไม
ใช่ครับแล้วลัดมาบิด
เนี่ย
คือตี
ไม่ฮึดเลยครับมามองพี่เลี้ยงขอคำปรึกษามันต้องต่อยหมัดแล้วมวยเป็นรอง ไปเล่นเก๋าไม่ได้แล้วโอเสียบคืน
โอ้ แล้วดูครับโอ้โห ทีเด็ดนี่คือไม่ปล่อยให้ ทางนั้นโอเคเดี๋ยวทำอยู่ฝ่ายเดียวด้วยนะ
ครับ
แล้วเดินครับดูครับมวยเป็นต่อแล้วนี่ โอ้เสียบเข่าซ้ายขึ้นคอเต้งตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งครับ
ล้วงไปเรื่อยเนี่ยไปสู้เข่าเข่าไม่ชนะเนี่ยไปปั้มเข่าต้องต่อยมาต้องวางแข้งแล้วครับ แล้วไปเต้นตากแอร์ที่มั่นใจดู
<laughs>
เกมมันขาดไปแล้วครับ
ขยับเข้ามายังไงโอ้โหจบเลยครับ
เนี่ย จบ ว่าโธ่นึกว่าตัวชนะนะดูมอง ต่อยมานานต้องรู้แล้วนะ
กับ
ว่าทรงเป็นยังไงอาวุธมันเป็นอย่างไร
จากแพ้โดยน้อยล้มลงไป
เรียบร้อยเลยครับก็ ทีเด็ดครับแข็งแรงกว่าครับเอาคะแนนไปแบบสนุกขาดท้ายๆครับ วันนี้ได้ใหญ่ครับกรรมการสุพลก็ลงคะแนนครับชูมือให้ ทีเด็ดชนะคะแนนไปครับนี่เป็นคู่รองของรายการครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายรูปกันก่อนเป็นที่ระลึก มาถึงคู่เอกครับ
เป็นการล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กกับฝ่ายแดงเจอกับทางด้านบินบนศิษย์ดนัยฝ่ายน้ำเงินคู่นี้พิกัดชกนี่ฝ่ายแดงต่อให้1ปอนด์121ปอนด์ต่อ122ปอนด์
ครับ ครับ3ฟอร์มของพันพยัคฆ์ครับก็ชนะแพ้คะแนนศักดิ์มงคลก้าวปินังแล้วก็มาล้างตาชนะศักดิ์มงคลได้ครับก่อนจะชนะบินบนสิทธินัย
กับ
คู่ชกวันนี้ครับเมื่อวันที่15 พฤษภาคมที่ผ่านมา บินบนนะครับแพ้รวดครับแพ้มงคลแก้วสอสมหมายแพ้ฝนแปดชูวัฒนะแล้วก็มาแพ้คะแนนพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กครับ
กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีสถานการณ์นี่หมด2ยกนี่ราคานี่ยันเสมอพันพยัคฆ์
ครับ ครับเคยชนะมา แล้วก็เป็นตัวเปิดเกม
ครับ ผมว่าทางด้านบินบนเนี่ยแกตั้งแต่ขึ้นมาเป็นคู่เอกเนี่ยรู้สึกว่าจะ
เจ็บเพชร
ไม่ชอบเลยไง
ไปต่อยคู่ประกอบรายการดีกว่า
<laughs>
ผมเผายาวไปหน่อยนะไฟนี้ หักเหลี่ยมน้ำทิ้งลงไป บินบนเนี่ยเป็นชื่อนามสกุลเขา
ครับ
ชื่อนามสกุลของเขาของพ่อ ตอนนี้บินบนนะบินบนสสมพรนะ
ครับ
พ่อที่สมพรบินบนก็เลยมาใช้ชื่อส่วนด้านในนี่เป็นในช่างชลประทานที่บ้านเขาก็เลย
ครับ
เป็นผู้นำก็มาใช้สิทธิ์ด้านใน ความเป็นนี่ก็ซ้อมอยู่ในเครือของจ่าทุยนะ
ครับใช่ครับ
ซ้อม วันนี้เจ้าวิชาก็มาเชียร์ด้วย
ปล้ำกับยอดวิชาเลย
โอ้โห
ร่างกายวงในนี่น่าจะหายห่วงนะครับ
ครับ ได้ครับ แต่ต้องเดินอุ้ยสับศอกต้องเดินนะไปยืนคุยไม่ได้ครับเพราะว่าจังหวะนั้นวงนอก
พยัคฆ์
บินบนดีกว่าวางซ้ายไปคืนมาที่ขวาเกี่ยวแล้วไงโต้อุ้ย
จะหัวตัวโอ้โหโดนตัดลงไปครับ
ล้มจังหวะนี้แม่ ถ้าไม่ล้มนี่ได้เลยครับนี่ไปล้มแล้วก่อนว่ากันไหม ไปยก
ขยับเข้ามาโอ้ยขวาคืน
ที่สามหมดยกที่สามก็น้ำเงินต่อนะ
น้ำเงินต่อครับเพราะว่าวงนอกเนี่ยเห็นชัดอาวุธนี่เห็นชัดพลิกกลับมาต่อครับ
ครับ
5-4 บินบนครับฝ่ายน้ำเงิน
ยกที่สี่เปิดเกมเลยครับปันพยัคฆ์ ของนายเด้งตี บินบน จับนี่ชิงกันสอดนะ ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่อ่ะ
ครับ
ปั้มมาดี
เด้งตีก่อนครับแต่งตัวเร็วกว่าพันพยัคฆ์
วางซ้ายดักหนีไปไหนมา
โอ้ยวางซ้าย <laughs>
จะหนีไปไหนเรามานี่มาคุยกลางเวทีนี่มาออกมา เข่าดีกว่าเราเข่าอาชีพ
บิดออกมาแทงครับ
นี่ซ้ายไป
หักมานี่ครับ
เอ้ย อย่าซ้ำอย่าซ้ำโดนหักล้มติดเครื่องไม่เดิน นี่ไม่เดินนะครับแทบจะวิ่งเข้าใส่เลย
<laughs>
ปักศอกเข้ามา
สองไป
เข่าว่าไงอุ้ยศอก
ออกอาการเหมือนกันบินบน
สับศอกคืน หักแล้วปักเข้าให้
โอ้โห
ดอกนี้นี่ถือว่าแม่ได้เลย เอามาเอาอีก
ต้องรีบแล้ว
เอา
เร่งนะครับตอนนี้กระโดดมา
โอ้เข่าลอย
บินบนขวางแล้วแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวานะครับโอ้
อุ้ย เกมไม่จบง่ายๆนะ
บิดมาหาเหลี่ยมแทงครับโอ้โห
เร่ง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 ปะโถ ดอก
จะมาจะมาต้องบอกว่าจะมาจะมานะครับ
ใช่ โอ้แบบนี้ชิงดำครับ
โอ้โหดีวิ่งจริงๆครับพันพยัคฆ์
โตได้ดีครับบินบน จะหักไม่ลงอ้าวโดนอีกโอ้ก็ไม่โดนต่อ โอ้แทงแล้วค่ะ ชิงดำครับ ต้นได้ปลายเสียนะพันพยัคฆ์
คนละครึ่งทางครับ วางแข้งขวาไปอีกครับ ล็อกวงในอีกสักที โอ้ยังทำ
คู่ขี้ครับแต่แม่ดูแล้วลุ้นเหนื่อยครับสำหรับกองเชียร์ทั้งคู่อะน้ำลายเหนียวแน่ยกสุดท้ายครับมีจุดพลิกผันนิดเดียว
สถานการณ์หมด4ยกเนี่ยบอกว่ายังไม่ไปไหนนะครับฝ่ายน้ำเงินยังต่ออยู่
ครับ
5-4
ชิงดำ นี่แน่ แทงยัดอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแทง
โอ้ย
เอาเล่นเกมมายักต่อยมาแทง ลื่นลื่นลื่น
ยังไงครับ
ลื่นหรือว่าขาอ่อน
ล็อกตีตีตีครับเอาครับ โอ้โหแต่บินบนนี่ครับ
โตได้ดีนะจังหวะแทงนี่มันได้อาการเหมือนกัน ต้องติดตามผลงานต่อไปครับพันพยัคฆ์ไปไหนไปด้วย โอ้ยโค้งสุดท้ายกำลังจะหาตัวชนะอยู่แล้วยังไงดู โอ้โห
โอ้
ช่วงนี้นี่ถือว่าคู่ขี้นะ
เบียดกันสุดๆครับ
ใคร หลุดใครรวมใครอ่อนนี่เสร็จ
โอ้โหกระโดดโยนเข่าเข้าไปสวยครับพันพยัคฆ์
อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกพันพยัคฆ์อะไรอีก บิดบนรัดใต้ปีก ก็ยังดูไม่ออกนะ วนหนีวนหนีดักวางแข้ง แล้วแบบนี้เป็นไง
โอ้โห
โอ้ยดอกเดียว
แล้วลุกนี่ลุกสองจังหวะด้วยโอ้โห
โอ้โห นี่คือจุดพลิกผันของเกมครับ ดอกนี้ดอกเดียวครับได้เปรียบเลยครับพันพยัคฆ์ ดอกนี้เท่ากับปิดกล่องไปโดยปริยายครับจบเลยโอ้โห น่าจะมีไฟสารสำหรับคู่นี้นะครับ คุมไม่อยู่
ใช่ครับ
ไปโดนหักดอกนี้นี่เป็นใครก็ต้องช้ำใจนะโอ้โห
โอ้โหเฮ้ยนิดเดียวจริง
หักคาเชือกกรรมการกำลังจะหาผู้ชนะอยู่ครับ และก็เป็นพันพยัคฆ์ครับได้หักดอกนั้นดอกเดียว ชนะคะแนนไปแบบสนุกครับย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งโอ้โห บอกเลยว่าน้ำลายโคตรเหนียวเลยครับพี่น้องเอ้ยชนะคะแนนไปแบบสนุกครับ49-48ครับ
ครับผม
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยครับไฟนี้ เบ่งกล้ามโชว์หน่อย <laughs> ผลผู้ประกอบรายการครับรถไฟเล็กแคดี้บอยครับโดนแทงเข่าครับแพ้น็อก คมอาวุธสุรนารียิมยกที่4ครับ
ครับผม โคกสยงทวีนะครับกับแพ้คะแนนนะครับอัมรินทร์
ครับ
พันยุทธภูมิ
ยก3โดนต่อยเมาเข้ามุมเลยครับ
เอกโยธิน ป.สมานครับหรือว่าสขเสริพงษ์ชนะคะแนนเด่นพนมอบต.นาเมืองเพชรนะครับ
ไปคุยเรื่อง เพชรปราบไม่ได้ช่วงนี้ยังบอกยังไม่หายงอนอยู่
<laughs> ครับผม
พี่จูบางจูเรา
ฟ้าแดนเหนือโรงเรียนกีฬาลำปางครับกับแพ้คะแนนเหล็กไหลสตระกุดทองครับ
ครับมาแทนครับ น้ำเพชรก็ย้ำแค้นนะทะเลโหดไปแบบสนุกม้วนเดียว
ครับผม คู่รองโอเค
โอเคแม่เล็กกว่าครับวันนี้ไปสู้ข่าวก็เสร็จครับเสร็จที่เด็ดไป
คู่เอกครับพันพยัคฆ์ครับก็ชนะคะแนนย้ำแค้นบินบน ชนิดว่า
สิทธินะ เรียกว่า ดอกเดียวปิดกล่องกลางยกสุดท้ายครับอ้าว
หลังคู่เอกครับชัยชนะนครโชคชัยครับแพ้คะแนนก้องศึกสุรานารียิม
มีไหมนะ มี แพ้คะแนน นี่เป็นไอ้อัดนะครับ20กว่ากิโลครับเดิมพันกัน 300,000 บาท
ครับผมเพชรดำไร่อ้อยเนตรนครครับก็แพ้คะแนนสิริเดชสุรานารียิม
ครับอ่ะวันนี้ก็เก็บยอดได้ประมาณ 407,000 นะครับ ชาวต่างชาติเนี่ย64 คน
ครับ
อ่ะก็ต้นสัปดาห์นะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ศึกเพชรเจ้าพระยาครับเสี่ยยุรินะครับสุวิทย์โกยินยงครับเอื้อเฟื้อในการถ่ายทำนำเทปภาพมันๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะอ่ะเบรกที่2เป็นไง
ครับ เดี๋ยวที่สอง
พักก่อนไหม
พักก่อนดีกว่าครับ
เบรกที่3เป็นไร
มวยไทยที่หนึ่งในโลกครับเดี๋ยวเรามาดูแสนชัยกับฟาบิโอเปนก้าครับ
ใครกับใคร ครับอ่ะเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาดูแสนชัยครับ